ผมเกิดมาก็มีเทวดาประจำตัวคอยคุ้มครองตั้งแต่เล็ก ไม่ว่าผมจะร้องไห้เพราะอะไร ท่านก็รู้เสมอ ร้อนก็เรียกลมมาให้ ฝนตกก็กันไม่ให้เปียก เป็นเทวดาที่พาผมเหาะไปโรงพยาบาลตอนหกล้มหัวแตก ดูแลไม่ให้ผมเกเรนอกลู่นอกทาง เทวดาที่ทำทุกอย่างให้ผม โดยไม่ต้องขอ
อาจเป็น
วันนี้ผมก็มีความสุขที่ได้เป็นฝ่ายดูแลเขาบ้าง
เพราะเรา
เทวดาของลูก
คู่กัน
พ่อของผม
มาแต่ชาติไหน จะ รักเธอตลอดไป เป็นลมหายใจ ของ กันและกัน